สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์นี้ในวงการเกม ประจำสัปดาห์ที่ 5 มิถุนายน 2021 สัปดาห์นี้ก็เต็มไปด้วยอัปเดตใหญ่ๆจากหลายค่ายเกมเลยนะครับ เพราะงั้นบางข่าวเนี่ยผมอาจจะพูดสั้นๆหน่อยไม่งั้นรายการนี้อาจจะยาวเกือบ 40 นาทีแน่นอนเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันที่ข่าวแรกของสัปดาห์นี้ Sony รายงาน Uncharted ภาค 4 อาจจะเป็นเกมต่อไปที่ได้รับการ port ลง PC อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกินคาดเหมือนกันนะครับ ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากรายงานผู้ถือหุ้นบริษัทที่โชว์แผนการ port เกมใหญ่ๆลง PC อีกหลายเกมในอนาคต ซึ่งจากในรูปนี้ก็จะเป็นเกม Days Gone ที่ได้รับการ port ลง PC ไปแล้ว กับอีกเกมหนึ่งก็คือ Uncharted 4 A Thief's End ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งใน Exclusive ใหญ่ที่สุดของ Sony คือเอาจริงๆนะครับผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่เกินคาดมากๆเลย แล้วก็ค่อนข้างแปลกเลยล่ะในความเห็นผม คือผมว่าควรจะแนะนำผู้เล่นใหม่โดยการ port ภาค Nathan Drake Collection ที่มัดรวมเกม 3 ภาคแรกไว้ก่อนมากกว่า แล้วค่อยต่อด้วยภาค 4 ซึ่งเป็นการเดินทางสุดท้ายของ Drake คือเอาจริงๆนะครับผมว่าถ้าเริ่มด้วยภาค 4 เลยเนี่ย ผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่อินกับเนื้อเรื่องมากพอ เพราะว่ายังไม่ค่อยรู้จักกับตัวละครเท่าไหร่ แต่ผมว่าแค่เอามา port ลง PC เนี่ยก็น่าจะดีเกินพอแล้วล่ะครับ จะว่าไปเมื่อไม่นานมาเนี้ยก็เพิ่งมีข่าวลือออกมาเหมือนกันนะครับว่าค่าย Naughty Dog กำลังซุ่มพัฒนาเกม The Last of Us Remake อยู่ ก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการพร้อมๆกัน จากการที่มีข่าวนี้ออกมาเนี่ยก็เป็นเหมือนทุกครั้งนะครับ คือมีแฟน PlayStation หลายคนออกมาโวยวายบนโซเชียลมีเดีย ก็คงไม่ต้องพูดมากนะครับว่าบ่นอะไรกัน มันก็เหมือนกับตอน Death Stranding Horizon Zero Dawn แล้วก็ Days Gone นั่นแหละ คือผมพูดในฐานะคนที่ซื้อ Uncharted ภาค 4 แบบ Collector Edition นะครับ คือมันก็เป็นเกมเก่าหลายปีแล้วอะแบ่งให้คนอื่นเขาเล่นบ้างเหอะ ผมไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าคนพวกเนี้ยซื้อเครื่องมาเพื่อเล่นเกมที่ชอบ หรือว่าซื้อเครื่องมาเพื่ออวดคนอื่นที่ไม่มีเครื่องกันแน่ ไปกันที่ข่าวต่อไป อันนี้ก็ยังเกี่ยวกับ Exclusive ของ Sony นะครับ Horizon Forbidden West ปล่อยตัวอย่าง gameplay เต็มๆ ยาว 14 นาที ก็อย่างที่บอกนะครับว่าสัปดาห์นี้มีข่าวเกมออกใหม่ค่อนข้างเยอะมากเลย ผมเลยอาจจะต้องขอพูดสั้นๆพอนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่โชว์ในงาน State of Play นะครับ ที่เอลอยพยายามจะช่วยเพื่อนจากเผ่าเทนาแคทที่สามารถควบคุมเครื่องจักรได้ โดยในเกมภาคนี้ก็จะเกิดขึ้น 6 เดือนหลังจากเกมภาคแรก และย้ายการดำเนินเนื้อเรื่องไปที่ซานฟรานซิสโก ที่เอลอยเนี่ยต้องหาต้นเหตุ และหยุดการแพร่กระจายของ Red Blight ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตอดตาย และเป็นต้นเหตุของพายุขนาดใหญ่ สิ่งแรกที่ผมต้องพูดถึงก็คือกราฟิกที่สวยงามมากๆนะครับรันบนเครื่อง PS5 ที่ความชัดระดับ 4K 30 fps กับสีสันที่สดใสมากๆ เหมาะกับเกมนี้ดี คือนอกจากฉากทั่วไปเนี่ยใต้น้ำก็ทำออกมาได้ดีเช่นกัน คือทั้งสาหร่ายและต้นหญ้าในเกมเนี่ยตอบสนองกับตัวละครผู้เล่นอย่างสมจริง ในด้านของ gameplay เนี่ยเอลอยก็จะได้รับอุปกรณ์ใหม่ๆ อย่าง Focus Scanner เพื่อไฮไลท์จุดที่สามารถปีนได้ คือผมว่าได้ใช้บ่อยแน่นอนแหละ เพราะว่าจุดที่สามารถปีนได้ในเกมนี้ค่อนข้างมองยากมากเลย ตะขอเกี่ยวที่เรียกว่า Pull Caster ช่วยสามารถปีนข้ามกำแพงได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ Shield Wing นะครับ อันนี้จะช่วยให้ล่อนจากที่สูงได้ demo นี้ก็จบลงด้วยการสู้กับบอส Thermotus คือดูๆแล้วผมว่าเกมเนี้ยพัฒนาจากภาคแรกหลายๆด้านมากๆเลย ใครที่ชอบ Horizon Zero Dawn ก็ไม่ควรพลาดภาคนี้ครับ โดยเกม Horizon Forbidden West คาดว่าจะวางจำหน่ายภายในปีนี้สำหรับเครื่อง PS4 และ PS5 ครับ ไปกันที่ข่าวต่อไปย้ายไปที่ฝั่ง EA กันบ้าง คืออยู่ๆก็ออกมาประกาศหลายเรื่องต่อกันเลย ข่าวแรกคือ EA ยืนยัน Battlefield ภาคใหม่ จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 9 มิถุนายนนี้ หลังจากมีทั้งข่าวลือทั้งภาพหลุด ทั้งตัวอย่างที่ใช้ภายในหลุดออกมาเนี่ย ในที่สุด EA ก็ยืนยันวันเปิดตัวสักที โดยการโพสต์วิดีโอนี้บน Twitter คือถ้าดูจากฟอนต์กับสีแล้วเนี่ย เรื่องธีมอนาคตอันใกล้น่าจะเป็นความจริงแหละครับ อีกเรื่องหนึ่งคือสีโลโก้เนี่ยใกล้เคียงกับ UI ที่หลุดออกมามากเลย คือถ้าใครอยากรอดูเกมนี้เปิดตัวก็จะเป็นวันพุธที่ 9 เวลาประมาณ 3 ทุ่มประเทศเรานะครับ แล้วผมก็คิดว่าเราน่าจะได้เห็นรายละเอียดเพิ่มเติมจากในงาน E3 ที่จะจัดขึ้นแบบออนไลน์ระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 มิถุนายนนี้ด้วย ซึ่งถ้าใครไม่อยากพลาดสรุปไฮไลท์จากในงาน ก็อย่าลืมกด subscribe พร้อมกับกดปุ่ม Bell Notification ด้วยนะครับ ไปกันที่ประกาศต่อไป อันนี้ก็น่าจะมีหลายๆคนรอคอยกันอยู่ EA ประกาศทำ remaster สำหรับเกม Crysis ทั้ง 3 ภาค เตรียมวางจำหน่ายบนเครื่อง PC และคอนโซล ถึงเมื่อปีที่แล้วเนี่ย Crysis Remaster อาจจะเปิดตัวได้ไม่ดีเท่าที่ Crytek คาดหวังไว้ แต่แผนการ Remaster ภาคอื่นๆเนี่ยก็ยังดำเนินต่อไป ครั้งนี้เป็นภาค 2 และภาค 3 ที่จะได้รับการมัดรวมในแพ็ค 3 ภาค เตรียมวางจำหน่ายบน PC และคอนโซลทั้ง gen เก่าและ gen ใหม่ โดยคาดว่าน่าจะได้เห็นภายในปีนี้ครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นซีรีส์เนี้ยแพ็กเกจเนี้ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยนะครับ ผมก็ไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่ามันผ่านมากว่า 13 ปีแล้ว หลังจากเกม Crysis เปิดตัวครั้งแรกบน PC แล้วก็กลายเป็นเกมที่ปฏิวัติวงการด้านกราฟิก แถมยังถูกใช้เป็นมาตรฐานในการประกอบคอมมาอย่างยาวนาน จนทำให้เกิดเป็นมีม Can it run Crysis คือในปี 2021 เนี่ย เราก็คงต้องอัปเดตมีมนี้ซะหน่อยนะครับ เป็น Can it run Crysis Remaster และอัปเดตสุดท้ายจากฝั่ง EA ครับ อันนี้อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับหลายคนนะครับ คือ EA เนี่ยจะดึง Need for Speed ภาคเก่าๆ ออกจากหน้าร้านค้าออนไลน์แบบถาวร ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากประกาศอย่างเป็นทางการบน Reddit โดยมีเนื้อหาว่า ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมเป็นต้นไป Need for Speed Carbon Undercover Shift Shift 2 Unleashed และ The Run จะถูกเอาออกจากหน้าร้านค้าออนไลน์ แปลว่าผู้เล่นไม่สามารถซื้อเกมหรือ DLC ของเกมได้อีกต่อไป เหตุผลที่นำเกมออกเนี่ยก็เพื่อเตรียมปิดบริการโหมดออนไลน์ในวันที่ 31 สิงหาคม โดยตอนนี้เกมยังสามารถเล่นแบบออนไลน์ได้ตามปกติ แต่หลังจากนั้นจะเหลือเพียงโหมดออฟไลน์เท่านั้น อีกเหตุผลหนึ่งคือ EA เนี่ยอยากจะให้พนักงานไปโฟกัสกับ Need for Speed ภาคใหม่อย่างเต็มที่ แปลว่าไม่สามารถแบ่งพนักงานมาดูแลเบื้องหลังเกมเก่าได้อีกต่อไป โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นการตัดสินใจที่แปลกมากเลยจากฝั่ง EA คือข้อแรกเลยนะครับ ประกาศเนี้ยบอกแค่1วันก่อนที่ทั้ง 5 ภาคเนี้ยจะโดนเอาออกจากหน้าร้านค้า ทำให้คนที่เพิ่งเห็นข่าวนี้ไม่มีเวลาซื้อเกมเก็บไว้ คือผมเชื่อว่าถ้าลงประกาศสัก 30 วันล่วงหน้าเนี่ยน่าจะทำยอดขายได้เยอะแน่นอน จากกลุ่มคนที่อยากซื้อเกมเก็บไว้ เพราะว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ผมว่าจะซื้อภาค The Run มาเก็บไว้หลายปีแล้ว แต่ว่ามันไม่ลดราคาสักที อีกเรื่องหนึ่งคือถ้าจะปิดบริการโหมดออนไลน์เนี่ยก็ปิดไปเฉยๆก็ได้ แล้วก็แค่ลงประกาศเตือนคนก่อนซื้อว่าไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้ก็จบละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า EA คิดอะไรอยู่ ถึงจะบอกว่าอยากจะให้พนักงานเนี่ยไปโฟกัสกับภาคใหม่ แต่บริษัทแม่งเองเนี่ยก็ยังดึงคนที่ทำ Need for Speed ภาคใหม่ไปช่วยทำเกม Battlefield ภาคล่าสุดด้วย ทำให้เกม Need for Speed เนี่ยโดนเลื่อนออกไปอีกปีหนึ่ง แต่ประเด็นก็คือนี่มันคือ EA ครับ ผมว่าไม่ต้องหาวิธี remaster ทุกภาคเนี่ยกลับมาขายใหม่อยู่ดี ก็ต้องรอดูต่อไปครับ ก่อนที่ผมจะพูดถึงข่าวต่อไป ถ้าท่านผู้ชม enjoy วิดีโอมาจนถึงตอนนี้ ผมก็อยากจะให้ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ เพราะมันจะทำให้ YouTube รู้ว่ามีคนชอบวิดีโอนี้เยอะ และจะเอาไปแนะนำให้คนอื่นต่อมากขึ้นครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป สัปดาห์นี้ก็มีอัปเดตเกมฟอร์มยักษ์เข้ามาเยอะมากเลย Dying Light 2 ปล่อยตัวอย่างใหม่พร้อมประกาศวันวางจำหน่าย ก็เงียบหายไปนานหลายปีเลยนะครับ เกือบ 2 ปีได้มั้ง รอบนี้ก็กลับมาพร้อมกับ gameplay และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Dying Light 2 Stay Human ซึ่งก็น่าจะเป็นคอนเซปต์หลักของภาคนี้นะครับ ที่ตัวละครผู้เล่นเนี่ยต้องพยายามหายามาฉีดเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้กลายเป็นซอมบี้ เนื้อเรื่องในภาคนี้ก็จะเกิดขึ้น 15 ปี หลังจากซอมบี้ระบาดครั้งแรก ที่อารยธรรมมนุษย์เก่าเนี่ยล่มสลาย แต่ก็มีอันใหม่ขึ้นมาแทน โดยในเมืองนี้ก็จะแบ่งเป็น 3 ฝ่ายก็คือ Survivor จะเป็นกลุ่มคนทั่วไปนะครับ ที่พยายามเอาตัวรอดในโลกใหม่ Peacekeeper จะเป็นพวกอดีตเจ้าหน้าที่และทหารที่พยายามบังคับใช้กฎของตัวเองในโลกใหม่ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือ Renegade อันนี้จะเป็นกลุ่มนักโทษที่เชื่อฟังผู้คุมนะครับ มีเป้าหมายในการยึดครองเมือง โดยผู้เล่นเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะช่วยฝ่ายไหน และการตัดสินใจเนี่ยจะมีผลต่อเนื้อเรื่องไปจนถึงสถานที่ต่างๆในเมืองด้วย แล้วก็แน่นอนครับว่าเพื่อให้เป็นเกม Dying Light ต้องมี gameplay ช่วงกลางคืนด้วย ที่จะมีผู้ติดเชื้อชนิดพิเศษออกตามล่า แต่ว่า loot ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะดีมากขึ้นไปด้วยตามความเสี่ยง โดย gameplay หลักๆก็คล้ายๆกับภาคแรกนั่นแหละครับ คือผู้เล่นเนี่ยต้องใช้เทคนิค Free Running เพื่อหลบหลีกซอมบี้ โดยเกม Dying Light 2 Stay Human จะวางจำหน่ายวันที่ 7 ธันวาคมสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S และ PC ครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป อันนี้ก็เป็นอีกเกม FPS Triple A จาก Ubisoft นะครับ Far Cry 6 ปล่อยตัวอย่างใหม่ พร้อมโชว์ gameplay ภาคนี้ก็ยังมาโทนเอาฮาผสมซีเรียสเหมือนเดิมนะครับ คือผมว่าความหลากหลายของฉากในภาคนี้ค่อนข้างเยอะเลยล่ะ คือมันมีตั้งแต่ชานเมือง ชายหาด ป่า ไปยันเมืองหลวงเลย วิธีการเล่นนี่ก็เลือกได้หลากหลายนะครับ ตามใจผู้เล่นเลย ตั้งแต่หาทางลับเข้าไปในฐานศัตรู ติดสินบนเจ้าหน้าที่ ไปจนถึงวิธีคลาสสิกบุกเข้าไปตรงๆเลย โดยอีกสิ่งที่เป็นไฮไลท์ในตัวอย่างนี้ก็คืออาวุธประดิษฐ์สุดแปลกนะครับ มีตั้งแต่ minigun ที่ทำด้วยเครื่องมอไซค์ ปืนยิงกระป๋องปลาซาดีน ยันเครื่องยิงแผ่นซีดีเลย โดยเกม Far Cry 6 จะวางจำหน่ายวันที่ 7 ตุลาคมสำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S PC Google Stadia และ Amazon Luna What the fuck เครื่องอะไรวะเนี่ย คือผมก็เพิ่งรู้จักเครื่องนี้เหมือนกัน มันเป็นบริการสตรีมมิ่งของ Amazon ครับ ผมก็ยังมีประกาศแปลกๆ จาก Ubisoft นะครับ Watch Dogs Legion ปล่อยอัปเดตใหม่เป็นโหมดซอมบี้ คืออันนี้ก็ไม่มีข่าวหรือการโปรโมทเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ๆเมื่อวันที่ 1 เนี่ย ก็ปล่อยอัปเดตนี้ออกมาให้ทดลองเป็นอัลฟา โดยอัปเดตนี้สามารถเล่นได้บน Watch Dogs Legion เวอร์ชัน PC นะครับ โหมดใหม่นี้ก็จะชื่อว่า Legion of the Dead ที่ลอนดอนเนี่ยเต็มไปด้วยซอมบี้ แต่เป้าหมายหลักของโหมดนี้คือการลอบเข้าไปเอาเสบียงในฐานของอัลเบียน ผู้เล่นสามารถจับทีมกันได้ตั้งแต่ 2-4 คน เพื่อช่วยกันระวังจากซอมบี้ได้ด้วย คือคอนเซปต์มันก็น่าสนใจดีนะครับ แต่ผมว่าเสียงตอบรับช่วงแรกเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ ถ้าใครสนใจนะครับโหมด Legion of the Dead เปิดให้เล่นแล้วบน PC ในตอนนี้ ส่วนเวอร์ชันคอนโซลต้องรอ beta ครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป ผมก็ยังมีอีก 2-3 อัปเดตสั้นๆ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ Dead by Daylight โชว์ตัวละคร DLC ใหม่จากซีรีส์ Resident Evil พอดีข่าวนี้มันออกวันเดียวกันกับวิดีโอที่แล้วนะครับ เลยไม่ได้พูดถึง ในอัปเดตนี้ก็จะเป็นการเพิ่มตัวละคร อย่าง Leon Jill และ Nemesis จากภาครีเมค นอกจากนี้ก็ยังมีการจำลองสถานีตำรวจและคูนซิตี้เป็นแผนที่ใหม่ในเกมด้วย พร้อมกับเพิ่มระบบใหม่อย่าง AI Zombie ไปจนถึงมิเตอร์วัดไวรัสเข้าไปด้วย โดย Dead by Daylight The Resident Evil Chapter จะเปิดให้เล่นในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ครับ อีกอัปเดตสั้นๆจากฝั่ง Capcom คือ Monster Hunter Rise ปล่อยอัปเดต 3.0 พร้อมฉากจบใหม่ หลายคนที่มีเกมนี้ก็น่าจะได้เล่นไปแล้วนะครับ ในอัปเดต 3.0 จะมาพร้อมกับมอนสเตอร์ใหม่อย่าง Apex Zinogre และมอนสเตอร์ขวัญใจแฟนๆ อย่าง Crimson Gold Wild Stack แต่ที่สำคัญที่สุดในอัปเดตนี้ก็คือฉากจบใหม่ของภาคนี้ คือเนื่องจากผมยังไม่ได้เล่นนะครับ เลยขอไม่พูดถึงแล้วกัน ก่อนจบตัวอย่างก็ยังมีการโชว์ตารางอัปเดตเกมด้วยนะครับ เหมือนเราจะไม่ได้เห็นมอนสเตอร์ใหม่ไปอีกหลายเดือนเลยล่ะ ไปกันที่ข่าวสั้นๆต่อไป Square Enix ประกาศทำ Dragon Quest ภาคใหม่ และประกาศทำรีเมคภาค 3 ซีรีส์นี้ก็ทิ้งช่วงไปหลายปีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าภาค 11 เนี่ยก็ออกมาตั้งแต่ปี 2017 นู่นน่ะ คือนอกจากประกาศภาค 12 แล้วก็ยังมีการประกาศทำรีเมคเกมคลาสสิกปี 1988 อย่าง Dragon Quest 3 ด้วย คือผมก็ไม่ได้ตามซีรีส์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอพูดแค่นี้พอละกัน ไปกันที่ข่าวต่อไป Sega ยืนยัน Sonic ภาคใหม่จะใช้ชื่อว่า Ranger เตรียมวางจำหน่ายปี 2022 ข้อมูลที่ปล่อยออกมาก็มีแค่นั้นเลยครับ คือเป็นข่าวสั้นจริงๆ แต่อย่างน้อยๆ ปีหน้าเนี่ยแฟนๆ Sonic ก็น่าจะมีเกมใหม่ให้เล่นนะครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นข่าวนอกกระแสหน่อยๆ Bandai Namco ประกาศทำโปรเจกต์ใหม่เกี่ยวกับเกม Gundam Seed คือผมรู้นะครับว่าในช่องเนี้ยมีแฟนกันดั้มอยู่หลายคนเลย แต่ผมก็ไม่คิดเลยนะครับว่าจะได้เห็นภาคเนี้ยกลับมาทำใหม่ในปีนี้ คือในการประกาศครั้งนี้ก็ไม่ใช่แค่เกมนะครับ แต่เป็นสื่อหลากหลายชนิดเลยเกี่ยวกับภาค Seed โดยใช้ชื่อว่า Project Ignite คือนอกจากเกมเนี่ย ตอนนี้ก็จะมีประกาศมังงะในชื่อ Gundam Seed Eclipse อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องระหว่างภาค Seed กับ Seed Destiny นะครับ โดยมีตัวละครหลัก 3 ตัวคือทัตสึมิโฮริ เด็กหนุ่มคนธรรมดา แต่มีความสามารถไม่แพ้ Coordinator และยังเป็นนักบินหลักของ Eclipse Gundam คนต่อไปคือเคนนอร์แลนซุส นักบิน Coordinator มากความสามารถ ที่ดูจากชื่อแล้วหน้าแล้วเนี่ย เขาอาจจะกลายเป็นตัวร้ายตอนหลัง และคนสุดท้ายคือมิยาบิโอโตคิโอ เธอเป็น Coordinator หัวหน้าหน่วย ODR ซึ่งก็ย่อมาจาก Of Disaster Relief Team คือมันเป็นเหมือนกับหน่วยที่ไปทุกที่ในทั่วโลกนะครับ ถ้ามีเหตุจำเป็น แล้วมาพูดถึงเรื่องกันดั้มบ้างดีกว่าครับ คือ Eclipse Gundam เนี่ยผมรู้สึกเหมือนกับว่าดีไซน์มันต่างออกไปจากตัวทั่วไปของภาคนี้อยู่นะครับ แต่ก็ได้คนดีไซน์เดียวกันกับภาค Seed แล้วก็พวก Astray คือรวมๆแล้วมันก็ดูมีความเป็น Freedom กับ Strike ปนอยู่บ้าง แถมตัวนี้จะมาใน 2 โหมดคือ Mobile Suit กับ Mobile Armor แล้วก็เหมือนจะสามารถติดอุปกรณ์อเนกประสงค์ได้เหมือนกับ Strike ด้วย คือ Gundam Seed เนี่ยก็เป็นหนึ่งในอนิเมะที่ผมชอบมากสมัยก่อนนะครับ ผมก็เลยอยากจะพูดถึงซะหน่อย ถ้ามีอัปเดตยังไงเกี่ยวกับเวอร์ชันเกมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามารายงานต่อครับ คือระหว่างที่ผมทำวิดีโอนี้อยู่ ก็มีอัปเดตสั้นๆ เข้ามาอีกหลายอันเลยนะครับ อย่างเกม Valorant ฉลองครบรอบ 1 ปี และมีจำนวนผู้เล่นทะลุ 14 ล้านคน โดยการประกาศเวอร์ชันมือถือ เวอร์ชันนี้ก็จะรองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS แต่จะมีความต่างกับเวอร์ชัน PC นะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถเล่น crossplay ด้วยกันได้ ต่อด้วยอัปเดตสั้นๆต่อไปคือ No Man's Sky เนี่ยจะได้รับการอัปเดตกราฟิกใหม่ให้ดูสมจริงมากขึ้น อัปเดตล่าสุดอันนี้ใช้ชื่อว่า Prism โดยหลักๆก็จะเป็นการเพิ่มแสงและเงาสะท้อนให้มีความสมจริงมากขึ้น โดยจะเปิดให้โหลดบนเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC ครับ ต่อด้วยอัปเดตสั้นๆสุดท้ายคือ NVIDIA ประกาศเปิดตัว RTX 3080 Ti อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยจะขายที่ราคาเริ่มต้น 1,200 ดอลลาร์ หรือประมาณ 37,000 บาท โดยประสิทธิภาพเนี่ยก็จะต่ำกว่า RTX 3090 เล็กน้อย ในราคาที่ถูกกว่าพอสมควรเลย แต่ว่าเพื่ออะไรอ่ะ ยังไงก็ซื้อไม่ได้อยู่ดี คือกว่าของจะมาถึงมือเกมเมอร์จริงๆเนี่ยก็คงอีกนานครับ เพราะมีคนกว้านซื้อเอาไปโก่งราคาหมด ไปกันที่ข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ งาน BlizzCon ประจำปี 2021 ประกาศยกเลิกเพราะไวรัส คือจากหนึ่งในงานรวมตัวแฟนๆ ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ตอนนี้แทบไม่เหลือเค้าเดิมครับ เช่นเดียวกับตอนเมื่อปีที่แล้วครับ คือปีนี้ก็ไม่จัด แม้แต่แบบออนไลน์ก็ไม่จัดด้วยซ้ำด้วยเหตุผลเดียวกัน แต่เอาจริงๆ ผมว่าต่อให้จัดเนี่ย ก็คงไม่ค่อยมีอะไรมาโชว์เท่าไหร่เหมือนกันอะเพราะว่าเกมใหญ่ค่ายนี้อย่าง Diablo ภาค 4 กับ Overwatch ภาค 2 เนี่ย ก็โดนประกาศเลื่อนออกไปยาวๆทั้งคู่เลย ก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้จัดไหม หรือว่างานนี้จะหายไปเลยตลอดกาล และนั่นคือข่าวทั้งหมดที่ผมอยากจะนำมาเสนอในสัปดาห์นี้ ว้าว วิดีโอนี้ก็ค่อนข้างมีข่าวเข้ามาเยอะเลยนะครับ เพราะงั้นในช่วงท้ายนี้ผมก็ขอพูดสั้นๆพอแล้วกัน ผมก็อยากจะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ดูมาจนถึงท้ายวิดีโอแบบนี้ รวมถึงเหล่าสมาชิกที่ช่วยทำให้รายการนี้ดำเนินต่อไปได้ โดยเฉพาะคุณเทรามิส คุณมิกไซ คุณเซซิส คุณนินินิ คุณอวารอน คุณโอวาริ และคุณนอร์เวย์แซลมอนด้วยนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิก 4 เดือนติดกัน ส่วนคำถามประจำสัปดาห์นี้คือผมยังอ่านคอมเมนต์เก่าไม่หมดเลย เพราะฉะนั้นเอาไว้ในวิดีโอหน้าละกัน ผม Lockon Starfish พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Yelling, yelling, when you wish upon a star.